ให้พ่อไปโรงเรียนแบทแมนน่ะเหรอ
ใช่ครับ คุณครูบอกว่าจะมีกิจกรรมแนะนำผู้ปกครองครับ
ก็ดูสภาพของนายดิ ทำงานเก็บของเก่า แต่งตัวสกปรก เตือนผู้ปกครองคนอื่นเขารู้นะ แบทแมนมันจะอายเอา
พ่อไม่กล้าไปโรงเรียนลูกอะ ดูสภาพพ่อดิ ถ้าไปอะ พ่อกลัวลูกจะอาย
อ้าวแบทไม่เข้าไปข้างในเหรอ
เข้าไปก่อนเลย
แล้วผู้ปกครองนายล่ะ
ผู้ปกครองเราไม่ว่างอ่ะ
อ้าว ผู้ปกครองแบทแมนไม่ว่างเหรอลูก งั้นเดี๋ยวนัดผู้ปกครองให้ก็ได้
ขอบคุณครับนะ
งั้นเราเข้าไปก่อนนะ ตามมานะ
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วลูก
ครับ พ่อครับ อาทิตย์หน้าครูให้ผู้ปกครองไปโรงเรียนนะครับ
ให้พ่อไปโรงเรียนแบทแมนน่ะเหรอ
ใช่ครับ คุณครูบอกว่าจะมีกิจกรรมแนะนำผู้ปกครองครับ อาทิตย์หน้าพ่อไปกับแบทแมนนะครับ ผมขอไปทำการบ้านก่อนนะครับ
นี่นายจะไปโรงเรียนกับลูกนายจริงๆเหรอ
ทำไมวะ
ก็ดูสภาพของนายดิ ทำงานเก็บของเก่า แต่งตัวสกปรก เตือนผู้ปกครองคนอื่นเขารู้นะ แบทแมนมันจะอายเอา
แม่ พ่อจะทำไงดีอะ พ่อไม่กล้าไปโรงเรียนลูกอะ ดูสภาพพ่อดิ ถ้าไปอะ พ่อกลัวลูกจะอาย
โอ๊ย ไอคนสกปรกเธอมาเดินชนฉันทำไมเนี่ย
ผมขอโทษครับผมไม่ทันเห็นพอดีผมเก็บขวดอยู่ครับ
ทำอาชีพอะไรอ่ะเก็บขวดขายเหรอ
ครับ
อ่ะฉันให้
ขอบคุณครับ
สกปรก
ประกาศ นักเรียนและผู้ปกครองที่มาถึงแล้ว ให้มารวมตัวกันที่ห้องประชุม 201 ครับ กิจกรรมของเราจะเริ่มขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีปฐมนิเทศนะครับสำหรับน้องๆที่เลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกันนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนที่อยู่ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ฝากฝังลูกหลานกันได้ด้วยนะครับ งั้นเรามาให้ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยแนะนำตัวทีละท่านดีกว่าไหมครับ เริ่มจากทางบ้านนี้ก่อนเลยนะครับ น้องน้ำหวานและคุณแม่ครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้ปกครองของน้องน้ำหวานค่ะ ฉันมีธุรกิจฟาร์มไข่ไก่ค่ะ
ปรบมือหน่อยครับ ทำธุรกิจขายไข่ไก่นั่นเองนะครับ บ้านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องรักนะคะ เปิดเต็นท์ขายรถอยู่ค่ะ
โอ้ บ้านต่อไปเลยครับ น้องเพชรและคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องเพชรเป็นเจ้าของตลาดค่ะ
โอ้โห ฝากด้วยอ่ะบ้านต่อไปครอบครัวใหญ่ลุกทั้งครอบครัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเล็กครับ เป็นพ่อของลูกทั้งสามคน เป็นเจ้าของฟาร์มหมูครับผม
โอ้โห งั้นเราตัดมาทางด้านนี้บ้างดีกว่านะครับ เชิญคุณแม่เลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องเอิญนะคะ ที่บ้านทำรีสอร์ทค่ะ
ก็ไปพักมีส่วนลดนะครับ <laughs> และบ้านสุดท้ายนะครับ น้องแบทแมน ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่าครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับที่มาช้า
พ่อ
มาทันเวลาพอดีงั้นเชิญคุณพ่อนั่งก่อนเลยครับ ถ้างั้นขอคุณพ่อแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าครับคุณพ่อของน้องแบทแมนชื่ออะไรทำงานอะไรครับผม
แนะนำว่าทำอะไรด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เชิญเลยครับ
พ่อครับ พ่อไม่ต้องอายนะครับ ยังไงพ่อก็เป็นพ่อของผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชวินนะครับ เป็นพ่อของแบทแมน ผม มีอาชีพ เก็บของเก่าขายอะครับ
ทุกคนพ่อผม พ่อผม
โอเคตอนนี้ก็แนะนำตัวกันครบทุกคนแล้วนะครับเรามาเข้าสู่กิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมเปิดใจกันระหว่าง ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มปีการศึกษาใหม่นะครับมีอะไรจะเคลียร์กันนะครับเชิญได้เลยครับ
แบทแมน แบทแมน พ่อขอโทษนะ ที่พ่อมาช้า พ่อมัวแต่
ไม่ต้องพูดแล้วครับพ่อ ไม่ว่าพ่อจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ยังไงพ่อก็เป็นพ่อของผมครับ พ่อไม่ต้องอายนะครับ เพราะว่าอาชีพที่พ่อทำมันเป็นอาชีพที่สุจริต เราไม่ได้ไปขโมยใคร ไม่ได้ไปทำร้ายใคร จะอายทำไมครับ พ่อคือฮีโร่ของผมนะครับ ผมรักพ่อนะครับ
พ่อก็รักลูกนะลูกแบทแมน